อ่าทักทายสหายนักล่าครับผมพบกับผมหนึ่งนักล่าสายน้ำครับ ก็วันนี้ครับได้เวลากลับครับผม สี่โมงกว่าครับผมก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ บ่อทรายทองบางปะอินครับผม นี่ครับกระชังแรกครับผม อ่านี่ครับ ผลงานปลาเล็กปลาน้อยครับผม ไปดูอีกกระชังกันครับผม อ่านี่นะครับ อีกหนึ่งกระชังครับผม
เมียม มาดิ
มาชมผลงานกันนะครับ
ยาวไป นี่
นี่ครับผม ลูกหมูหนึ่งหางครับปลาช่อนครับ โอเคครับผม เอามาดูอีกกระชังหนึ่งครับ มีหลายกระชังครับวันนี้ก็นี่นะครับปลาเล็กปลาน้อยตะโกกครับผม
ปก ล้วน
อ่ากระชังยาวแปดเมตรครับวันนี้มาดูผลงานกันครับผม นี่ครับผมลูกหมูครับ
ๆนี่ครับ
หนึ่งหางโอเคครับ ก็มาดูอีกกระชังหนึ่งนะครับผมนี่ อ่านี่นะครับ อีกกระชังหนึ่งครับผม ผลงานก็ประมาณนี้ครับ มีสกสวาย เหยื่อฝุ่นนักล่าฝากติดตามไว้ด้วยครับผม ส่งงานบ่อทรายทองบางปะอินครับ ขอบคุณครับผม